สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส ระหว่างคุณศักดิ์และคุณเอค่ะ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราในงานนะคะ คุณจิราพรแซ่อ้วงและคุณเอ ซึ่งเป็นบุตรสาวค่ะของคุณพ่อสมนึกแซ่อ้วงค่ะ และคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวค่ะ คือคุณแม่แดงคุณบรรยงสุวรรณรักษ์นะคะ ทางฝั่งเจ้าบ่าวค่ะ คุณสมศักดิ์จารึกสถิตวงศ์นะหรือว่าคุณศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นลูกชายค่ะของคุณพ่อวิโรจน์จารึกสถิตวงศ์และคุณสุวารีจารึกสถิตวงศ์ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันฤกษ์ดียามดีนะคะ ที่ทุกๆท่านค่ะได้ให้เกียรติมาร่วมฉลองนะคะ พิธีมงคลสมรสของทั้งสองท่าน กว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ เรื่องราวความรักนะคะ ก็ต่างมีนะคะ สตอรี่ต่างๆมากมายค่ะ จนกระทั่งทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้ตกลงปลงใจนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกันจนถึงวันนี้ เมื่อเช้านี้ค่ะ เราได้มีในส่วนของพิธี นะคะ ฉลองมงคลสมรสตามแบบพิธีไทยและพิธีจีนแบบประยุกต์กันไปแล้วค่ะ เป็นพิธีแบบอบอุ่น ซึ่งได้เชิญนะคะ ทางญาติญาติทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็ฝ่ายเจ้าสาวค่ะ มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ และร่วมพิธีการนะคะ กับการเลี้ยงฉลองและการแต่งงานค่ะ แบบพิธีไทยและแบบพิธีจีนนะคะ ซึ่งมีการมั่นหมาย รวมไปถึงการทานขนมอี การยกน้ำชาเพื่อคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะ และในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีพิธีส่งตัวค่ะ ซึ่งเป็นพิธีนะคะที่จะต้องส่งตัวเจ้าสาวคนสวยของเราหรือว่าน้องเอค่ะ นะให้กับทางฝั่งบ้านเจ้าบ่าวนะคะ เรียกได้ว่าก็เป็นงานแต่งงานค่ะ ที่ทางฝ่ายเจ้าสาวนั้นก็จะเข้าไปอยู่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ วันนี้ก็จะได้เห็นกันนะคะ แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ เป็นงานเลี้ยงฉลองนะคะ ซึ่งทางเจ้าภาพก็ได้จัดเตรียมอาหารนะคะ ซึ่งมีความหมายมงคลต่างๆมากมายค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมฉลองนะคะ แล้วก็ เป็นการอวยพรอวยชัยนะคะ ให้กับบ่าวสาวกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ สำหรับช่วงเช้าค่ะ ทุกท่านก็จะเห็นสัญลักษณ์นะคะ สังฮีนะ หรือว่าที่แปลว่าผู้ยินดีค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวกันตลอดทั้งวันนะคะ ให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วก็มีลูกมีเต้านะคะ เต็มบ้านเต็มเมืองกันไปเลยค่ะ และในช่วงนะคะ ฉลองมงคลสมรสช่วงเที่ยงนี้ค่ะนะ หลายๆท่านอาจจะอยากทราบแล้วแหละถึงที่มาที่ไปนะคะ ว่าทั้งสองเนี่ยได้มาพบเจอกันได้อย่างไรนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวความรักต่างๆมากมายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะไปชมกับ Presentation ของทั้งคู่ได้เลยค่ะ